นี่นะครับแบตเตอรี่ ลูกใหม่ ลองแกะดูว่าสมบูรณ์หรือเปล่า ครับ เผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ เคลมกับทางร้านได้ นี่นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ ครับมาแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับของ พี่กุ้งนะครับ Big Boy Channel นะครับแบตเตอรี่ นะครับ ร้าน นะครับนี่นะครับสมบูรณ์ เราเช็คดูอีกทีนะฮะ ด้านในผมไม่ถนัด โอเคนะครับดู เราต้องเช็ค ให้สมบูรณ์นะครับ เผื่อมีปัญหาอะไรแล้ว จะได้เคลมมาทางร้านได้เนาะ นี่นะฮะ ครับ โอเค ว่าสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ไดนาโว ของ Softail ใส่ของ Softail นะครับตัวนี้ นะครับไดนาโว เดี๋ยว เราไปชมกันว่า จะ เป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคครับผมฝากไว้นะครับก็ นี่เลยนะครับอันนี้เขารับประกัน18เดือนนะครับ ตามที่คุยกับ ทาง ร้านไว้เนาะทางเพจ นะครับ Big Boy Channel นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นอะไรที่เราต้องไปอ่านดูนะครับว่าเขา มีเงื่อนไขในการรับประกันอะไรบ้างเนาะ โอเคนะครับฝากไว้ครับ